HP OmniBook Flip สิบสี่ Notebook ทู in วัน ที่มาพร้อมกับปากกา บอกเลยว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ในปัจจุบันนี้ พร้อมการทำงานด้าน เอ ไอ และ Intel Core Ultra สองร้อย รุ่นใหม่ล่าสุด แรงประหยัดจัดเต็มตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก แต่คุ้มยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน สวีดัสสวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตั้นใต้โต๊ะคอมนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กับ notebook อีกหนึ่งรุ่นที่ผมยินดีนำเสนอเลยนะครับ มันคือ HP OmniBook Ultra Flip สิบสี่ รุ่นใหม่ล่าสุดครับ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู เขาเป็นรุ่นใหม่จากทาง Intel เลย มันคือ Intel Core Ultra ห้า สองสองหก วี มาพร้อมกับชิปกราฟิก Intel Arc ด้วยนั่นเองนะครับ
ซึ่งเจ้า iGPU ตัวนี้นะครับ จะมีความเร็วแบบ Dynamic สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์ และยังมาพร้อมกับ core ประมวลผลด้าน เอ ไอ ที่เรียกกันว่า เอ็น พี ยู มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสาม TOPS หรือว่า Trillion Operation per Second ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพในการประมวลผลด้าน เอ ไอ มีความเร็วที่สูงขึ้น โดยที่ เอ ไอ จะทำงานได้ดีที่สุดบน ซี พี ยู Intel
ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ทุกอย่างใดๆในโลกล้วน เอ ไอ โปรแกรม Adobe โปรแกรม Microsoft Office Chatbot ChatGPT ต่างๆ การ generate ภาพเปิดเครื่องมาทุกอย่างมันมี เอ ไอ หมดแล้วครับ ดังนั้น ซี พี ยู ที่มี Core เอ็น พี ยู อย่าง Intel Core Ultra สองร้อย เนี่ย บอกเลยว่าตอบโจทย์การทำงานในยุคนี้อย่างแน่นอนนะครับ และนอกจากนี้เองเทคโนโลยีใหม่ๆในยุคปัจจุบันต่างอัดแน่นมาอยู่ใน notebook เครื่องนี้เลยเดี๋ยวผมว่ากันทีละส่วนทีละส่วนนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมีจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วย full load เต็มที่กินไฟแค่ประมาณ สามสิบ กว่าวัตต์เท่านั้นนะครับ เล่นเกมไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์อย่างได้ อ่ะ เดี๋ยวหาว่าโม้นะครับ เดี๋ยวการทดสอบผมทำให้ดูเลย รวมไปถึงเรื่องการออกแบบดีไซน์อย่างที่ว่าไปคือมันเป็น notebook ทู in วัน ครับ คุณสามารถใช้งานได้หลายอิริยาบถ ปากกาก็มีแถมให้ ใครสายจดสายวาดสายเขียนสายบันทึกต่างๆ ใช้ปากกาแล้วถนัดเนี่ย ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ และส่วนสำคัญครับคือเรื่องการออกแบบดีไซน์ที่ทำให้เจ้า OmniBook Ultra Flip สิบสี่ ตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกับ notebook ทั่วๆไปนะครับ มีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเลยนะครับ เริ่มกันที่บอดี้ตัวเครื่องสัมผัสอันหรูหราครับ ใครลองจับดูก็จะคุ้นๆ เฮ้ย นี่มัน HP Envy นี่หว่า แต่จริงๆ ไม่ใช่ Envy เพราะว่าขุมพลังภายใน มันคือ Core Ultra ห้า นะครับทำให้เจ้าเครื่องนี้ได้ชื่อว่าเป็น OmniBook นั่นเอง เพราะว่ามันมี เอ ไอ อยู่ในตัวนะครับ จริงๆ มันก็ใช้บอดี้เดียวกันนั่นแหละ และบอดี้ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมครับ มาในโทนสี Atmospheric Blue ทำให้ notebook เครื่องนี้มันมีโทนสีที่แตกต่างไม่จำเจกับ notebook ธรรมดาทั่วไปในท้องตลาดนะครับ และที่สำคัญครับคือเรื่องความรักโลกตัวนี้เนี่ยวัสดุพลาสติกต่างๆครับเขาผลิตจากวัสดุพลาสติกที่มาจากท้องทะเล ย่อยสลายรีไซเคิลแล้วก็กลายมาเป็นคีย์บอร์ด และก็วัสดุพลาสติกต่างๆ ที่ใช้อยู่ในเครื่องเจ้า OmniBook Ultra Flip สิบสี่ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนมิติตัวเครื่องครับดูซิมันมีความบางความเบาแบบนี้ด้วยความที่มันเป็น notebook ขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้วนะครับทำให้มันมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่งจุด สามสี่ กิโลกรัมเท่านั้นครับ และมีความบางเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่เก้า เซนติเมตรนะครับทำให้เรื่องการพกพาต่างๆ บอกเลยว่าสบายแน่นอนนะ ส่วนอะแดปเตอร์ที่ให้มาตัวนี้นะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์ พี ดี ขนาด หกสิบห้า วัตต์ เล็กๆ กระทัดรัดครับ แต่ว่ามันต้องมีสาย ดี ซี Power Cord เสียบเข้าอะแดปเตอร์ด้วยก็อาจจะเทอะทะนิดนึง ใครที่ต้องการอะแดปเตอร์ที่มีขนาดกระทัดรัดกว่านี้ก็ไปสามารถซื้อได้ ที่เป็นอะแดปเตอร์ พี ดี หัว Type C หกสิบห้า วัตต์ขึ้นไป ก็สามารถใช้งานร่วมกับ notebook เครื่องนี้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ที่ผมชื่นชอบเลยคือเรื่องสายครับ เขาให้มาเป็นสายถัก สวยๆ เก๋ๆ ดูเท่ไม่หยอก มันเป็นอะแดปเตอร์ notebook ที่มีความแตกต่างกับ notebook ทั่วไปในท้องตลาดเลยนะครับ แต่ติดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ให้ตัวแถบตีนตุ๊กแกรัดสายไฟมาไอที่รัดอยู่เนี่ยของผมเองนะครับ ก็ไปหามารัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะอะแดปเตอร์กับตัว notebook ถือว่าไม่หนักมากครับสองอย่างรวมกันยังหนักไม่ถึง สองกิโลเลย พกพาสบายแน่นอนครับ นอกจากนี้ครับตัว bundle เขาก็ยังให้มาด้วยนี่ปากกาเป็นปากกา stylus ฝังแม่เหล็ก เอ๊ะ ฝังแม่เหล็กทำไม เดี๋ยวเราบอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปากกา stylus รองรับการวาดเขียนวาดรูปต่างๆ และยังรับรู้แรงกดได้ด้วย ซึ่งหัวปากกาเนี่ยเขาก็มีอะไหล่เปลี่ยนมาให้นะครับ ใช้งานกันได้ยาวๆแน่นอน แล้วก็ปากกาเป็นแบบไร้ถ่าน เพราะว่าภายในครับเขาเป็นแบตนี่สไลด์มาแบบนี้เสียบชาร์จ Type C กับตัวอะแดปเตอร์ได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยาก และที่สำคัญนะครับเขาออกแบบมาดีไซน์ให้สามารถติดกับตัวเครื่องได้แบบนี้แล้วติดแน่นมากแน่นสะบัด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 ไม่หลุดแน่นอน แต่ถ้าถูถ้าไถแรงๆนะก็อาจหลุดได้นะครับ เวลาจะพกพาใส่กระเป๋าก็แยกปากกาไว้ดีกว่า แต่ในกรณีที่ทำงานบนโต๊ะนะครับ หรือว่าลุกไปเข้าห้องน้ำก็สามารถเอาปากกาตัวนี้ติดไว้กับเครื่องได้สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ และเรื่องการจับถืออย่างที่ว่าไปนะครับ ด้วยขนาดตัวเครื่อง สิบสี่ นิ้ว มันพอดีมือมากๆ และน้ำหนักไม่มากด้วย ใช้งานได้หลายโหมดครับ ฝาตัวเครื่องด้านหน้าเห็นไหมมันเป็นอลูมิเนียมทั้งแผ่นเลยนะครับ จับไปเนี่ยเย็นเจี๊ยบ แล้วก็เรื่องรอยนิ้วมือมันอาจจะแบบดูอมไปหน่อยนะ สังเกตดูนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรในการใช้งาน เพราะว่าสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากนะ เพราะว่าพื้นผิวอลูมิเนียมเนี่ยส่วนใหญ่มันก็อมรอยนิ้วมืออยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นรอยนิ้วมือก็เท่าตัว แต่ถ้าป้องกันรอยนิ้วมือได้ดีเนี่ย อันนี้ผมยกนิ้วให้ แต่อันนี้ถือว่าธรรมดานะครับ ในเรื่องของการป้องกันรอยนิ้วมือนะ เอาผ้าแห้งๆเช็ดเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์อะไรพวกนี้เช็ดก็ออกแล้วนะครับ และนอกจากนี้ตัวโลโก้ HP นะครับก็ยังเป็นโลโก้แบบ Luxury ด้วย สังเกตดูว่ามันจะเป็นขีดขีดขีดแบบนี้นะฮะ แค่มองดูก็รู้ว่าหรูแน่นอนนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยฝาตัวเครื่องยังมีความแน่นหนามากด้วยความที่มันเป็น notebook ทู in วัน นะ เราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กฝังอยู่ตรงขอบนะครับ ก็ต้องใช้แรงงัดนิดนึง เปิดออกมาครับฝาตัวเครื่องเนี่ยกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมไม่พอนะฮะนี่พับได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ใช้งานเป็นแท็บเล็ตโหมดได้นะครับแบบนี้เลย ซึ่งก็สะดวกมากและสามารถ flip หน้าจอแบบ auto ได้เลยนะฮะใช้งานได้ในทุกอิริยาบถนะครับแล้วก็รองรับการใช้งานในหลายโหมดด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบเต็นท์โหมดแบบนี้อ่ะลืมหันหน้าจอไปนะครับหันหน้าจอไปทางนี้เป็นเต็นท์โหมดนะหรือว่าเป็นแท็บเล็ตโหมดถือใช้งานแบบนี้ก็ได้ พอพับไปปุ๊บเนี่ยตัวคีย์บอร์ดก็จะปิดการใช้งานนะครับหรือว่าจะเป็น การใช้งานแบบ notebook ทั่วๆไปแบบนี้ก็สามารถทำได้ และในกรณีที่เราอยากจะใช้งานหน้าจอในการใช้ปากกาเขียน แล้วก็พับตัวเครื่องมาแบบนี้ครับปุ๊บปั๊บใช้งานได้ทันที แล้วก็เอามือทาบบนหน้าจอขีดเขียนวาดภาพได้เลย สะดวกมากนะครับ แล้วที่ผมชอบเลยคือเรื่องการออกแบบที่เขาจะมียางรองตัวเครื่องมาให้อยู่บริเวณขอบคีย์บอร์ดสี่มุมแบบนี้นะครับ ป้องกันไม่ให้ตัวพื้นผิวของเครื่องสัมผัสกับพื้นโต๊ะโดยตรง ป้องกันการเกิดรอยแล้วก็การลื่นไถลได้ดีด้วย แล้วก็ตัวบานพับมีความหนืดมีความแน่นหนา แข็งแรงทนทานดีนะครับ ตรงส่วนนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังง่ายแน่นอน โอ้โห notebook ทู in วัน สมัยนี้ครับเขามีกันมาแล้วอย่างนานนม เรื่องความแข็งแรงความทนทานไม่ต้องห่วงครับ มันอยู่ได้ยาวๆแน่นอนนะ พอเปิดกางตัวเครื่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วครับ หน้าจอตัวนี้เขาให้มาความละเอียดสูงถึง สองจุดแปด เค กันเลย โดยมีความละเอียดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดร้อย พิกเซล และที่เห็นหน้าจอมันสีสวยสด contrast จัดๆแบบนี้นะครับ มันคือหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ multi-touch สามารถสัมผัสได้หลายจุดพร้อมกันด้วย และ refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ สี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบ Adaptive Refresh Rate นะครับ ช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้นนั่นเอง ส่วนผิวจอนะครับ เป็นผิวกระจกแบบ Corning Gorilla Glass ไฟว์ นะครับ แข็งแรงทนทานป้องกันรอยขีดข่วนและก็แรงกระแทกด้วย รวมถึงความสว่างหน้าจออยู่ที่ สี่ร้อย nit รองรับ เอช ดี อาร์ ห้าร้อย และยังมีขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จอบอกเลยว่าให้มาดีสีสวยสดคมชัด เล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ดี พวก Color Grading ตกแต่งภาพ Lightroom ทำงานด้านสีสัน เอาจอไป calibrate หน่อยครับ รับรองทำงานได้สบายแน่นอนนะ นอกจากนี้ครับเรื่องจอแล้วมาดูขอบจอด้านบนกันบ้างดีกว่า เจ้าตัวกล้องเว็บแคมที่เขาให้มานะครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่ามันเป็นหนึ่งในกล้องเว็บแคมที่ดีที่สุดใน notebook Ultrabook สไตล์นี้ในปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่ากล้องตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี นะครับ หรือว่า สอง เค แล้วก็ความละเอียด เก้า ล้านพิกเซล ตัวกล้องนะฮะ แล้วก็ตัวระบบในการ video conference ต่างๆ เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธเนี่ย มันเป็นของ Poly ครับ Poly เนี่ยเขาคือเอ่อผู้นำด้านโซลูชันในการคุยงานออนไลน์ ประชุมงานออนไลน์ video conference ต่างๆนะครับ ทาง เอช พี เนี่ยเขาไปซื้อแบรนด์นี้มา และได้เอาเทคโนโลยีของ Poly นะครับ มาไว้ใน notebook เครื่องนี้เลย ดังนั้นใครเป็นคนทำงานที่ต้องประชุมงานออนไลน์ใช้ Discord Microsoft Teams หรือว่าโปรแกรม video conference ต่างๆนะครับ notebook เอช พี บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก และถ้าคุณใช้อุปกรณ์ต่างๆของทาง Poly เช่นหูฟังนะครับ คุณสามารถนำมาเชื่อมต่อไร้สายกับ notebook ของ เอช พี ได้เลย เพราะว่าเขาจะมีตัว dongle ภายในที่รองรับกับอุปกรณ์ของ Poly แล้ว ไม่ต้องหาที่เป็น ยู เอส บี dongle มาเสียบให้ยุ่งยาก ไม่ต้องต่อบลูทูธ คือแกะห่อออกมาเชื่อมต่อปุ๊บใช้งานได้ทันที แล้วก็เปิดปิดเปิดปิดหยิบใช้ตอนไหนก็ได้ ถือว่าสะดวกมากนะครับ มันเป็น Ecosystem Solution ที่ทาง เอช พี เขายินดีนำเสนอเลย ผมได้มีโอกาสลองใช้แล้วก็ถือว่าใช้งานได้อย่างไร้รอยต่อเลยนะครับ และในส่วนฟีเจอร์ความปลอดภัยต่างๆเองนะครับ ขอบจอด้านบนนี่เขาก็มีม่านชัตเตอร์มาให้ด้วย ตัวกล้องมี ไอ อาร์ Camera ครับ สามารถ detect คนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของจอได้ ในกรณีที่เรานั่งทำงานอยู่นะครับ แล้วลุกเดินออกไปห่างจากหน้าจอเนี่ย มันจะดับหน้าจอให้เองโดยอัตโนมัติเลย แล้วก็ล็อกหน้าจอไปเลยนะครับ ป้องกันคนมาแอบดูหน้าจอของเรานั่นเอง รวมไปถึงยังสามารถปลดล็อกหน้าจอผ่านทาง Windows Hello ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Biometric Fingerprint อยู่บริเวณปุ่ม Power อีกด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าความปลอดภัยค่อนข้างหลากหลาย และนอกจากนี้ครับมาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันมาดีกว่า คีย์บอร์ดให้มาเป็นแบบไม่มีแป้นตัวเลขนะครับ ดีไซน์มาเป็นแบบ two-tone เลยนะ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดนะครับเขาจะมาพร้อมกับปุ่ม Copilot นะครับอยู่บริเวณนี้ ซึ่งเป็นปุ่มที่มีใน notebook ยุคปัจจุบันแล้ว กดปุ๊บ Copilot เด้งขึ้นมานะครับ เราสามารถค้นหาข้อมูลนะครับ จัดการการทำงานต่างๆ ใช้งานร่วมกับ Microsoft Office ได้แบบสะดวกไร้รอยต่อเลย ยกตัวอย่างการใช้งาน Copilot นะครับ ว่ากันง่ายๆเลย มันคือ ChatGPT เวอร์ชัน Microsoft นะครับ เราสามารถให้มันค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับวันลอยกระทงได้ พอค้นหาข้อมูลมาเสร็จปุ๊บ ได้ข้อมูลเป็นที่น่าพอใจนะครับ เราสามารถสั่งให้เจ้า Copilot นะครับ สรุปรวบรวมข้อมูลนำมาทำเป็นสไลด์ลงบน PowerPoint ได้ และสามารถสร้างภาพ generate ภาพ ปรับแต่งข้อมูลตกแต่งสไลด์ PowerPoint ให้มีความสวยงามทำให้ทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพให้เรานำข้อมูลไปนำเสนอบนสไลด์โชว์ให้ชาวบ้านชาวช่องได้ดูแบบสวยๆได้เลยนะครับ ใครที่เป็นนักเรียน นิสิต นักศึกษา คนวัยทำงานที่ต้องมีงาน Presentation บ่อยๆ นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าฟีเจอร์ เอ ไอ อย่าง Copilot เนี่ย มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคนี้มาก รู้สึกตัวผมเองเนี่ยมันมันเกิดไวไปหน่อยนะครับ ถ้ามี Copilot หรือพวกแชทบอท เอ ไอ มีฟีเจอร์ เอ ไอ แบบใน notebook ยุคนี้เนี่ย โอ้โห การเรียนของผมเนี่ยมันคงจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เสียดายนะครับ ตอนนี้ก็แก่แล้วไม่มีโอกาสได้เอาไปใช้เรียน แต่ก็การทำงานอื่นๆนะครับ เช่นการเขียนบทความ การจัดย่อหน้าต่างๆเนี่ย ก็สามารถใช้งาน Copilot ได้ และนอกจากนี้นะครับตัวคีย์บอร์ดก็ยังมาพร้อมกับไฟ backlit สีขาวนะครับ จะเปิดจะปิดจะปรับไฟก็กดปุ่มได้ที่ เอฟ ห้า มีปรับไฟคีย์บอร์ดได้สะดวกแบบนี้เลยนะครับ และถัดลงมาที่ตัว touchpad นะครับ ตรงนี้ผมยินดีนำเสนอมากเลยนะ สมกับความเป็น HP OmniBook ความหรูหราจัดเต็ม touchpad แบบ haptic นะครับ คือเอานิ้วแตะไปปั๊บมีมอเตอร์สั่นสู้นิ้วได้ เออ feel โคตรดี แตะตรงไหนสั่นตรงนั้น บอกเลยว่าใครที่ไม่เคยใช้งาน haptic touchpad มาได้ลองใช้รับรองติดใจแน่นอน ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของโลโก้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น HP OmniBook Ultra อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีโลโก้ เอ ไอ ฟ้าๆเล็กๆ แบบนี้ให้รู้ว่า notebook เครื่องนี้รองรับการทำงานด้าน เอ ไอ แล้วนั่นเอง และจุดสำคัญนะครับคือตรงนี้เลยสติ๊กเกอร์ Intel Core Ultra ไฟว์ ที่มาในแพลตฟอร์ม Intel Evo ครับ Intel Core Ultra ไฟว์ ก็พอรู้จักแต่ Intel Evo คืออะไร มันเป็นแพลตฟอร์มที่ทาง Intel ตั้งไว้นะครับ ซึ่งมันเป็นมาตรฐานที่การันตีได้ว่า notebook ที่คุณกำลังดูที่คุณกำลังเลือกซื้ออยู่นะครับมันมีสเปคขั้นต่ำที่สามารถใช้งานได้จริง ไม่ใช่ notebook ตกรุ่นรุ่นล้าหลังเอามาย้อมแมวขายดังนั้นดูโลโก้ Intel Evo และรับประกันได้เลยว่า notebook ที่คุณซื้อครับ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอน แต่ต้องดูด้วยนะครับว่า Intel Evo เนี่ยมันก็มีหลาย generation generation ใหม่ล่าสุดต้องมาพร้อมกับ Intel Core Ultra ไฟว์ ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสดใหม่จริงนะ ซึ่ง detail รายละเอียดต่างๆ ก็ตามนี้นะครับ และถัดมาครับเรามาดูเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่านะครับ รอบๆตัวเครื่องเนี่ยทาง สังเกตดูนะตรงทางมุมเนี่ยนะครับมันจะมีการตัดขอบไว้เหมือนมีใครเอา notebook เหลี่ยมๆไปเอาถูกับพื้นปูนให้ขอบมันสึกเข้าไปแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นการตัดเหลี่ยมเพื่อให้ติดตั้งพอร์ต Type C เข้าไปได้ ตรงบริเวณนี้ครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type C ความเร็ว สิบ Gigabit per second นะครับรองรับการชาร์จไฟ Power Delivery แล้วก็ Display Port หนึ่งจุดสี่ ด้วย รวมไปถึงยังมีแจ็ค สามจุดห้า Audio มา Headphone Combo ครับ พอร์ตซ้ายมือมีแค่นี้ แล้วก็ยังมีตัวโลโก้ Poly Studio อยู่บริเวณนี้ด้วยนะ ส่วนทางฝั่งขวามือครับจะมาพร้อมกับ ยู เอส บี แบบ Type C Thunderbolt ถึง สอง พอร์ตเลยนะครับ ซึ่งสามารถชาร์จไฟได้รองรับ Display Port หนึ่งจุดสี่ การเชื่อมต่ออเนกประสงค์ความเร็วสูงต่างๆ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันไม่มีพอร์ต ยู เอส บี Type A มาให้นะครับ การใช้งานเสียบพวกเมาส์คีย์บอร์ดก็จะลำบากหน่อย ดังนั้นเนี่ยใครที่จะใช้งานต้องหาพวก Thunderbolt Hub มาเพื่อเชื่อมต่อเพิ่มพอร์ตให้เป็นพอร์ต Type A พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ตที่คุณต้องการใช้งานไปซื้อ hub มาต่อแยก ก็อาจจะไม่สะดวกนิดนึง แต่สะดวกในของกรณีที่เราต้องพกพาไปทำงานนอกบ้านนอกสถานที่นะครับ หรือว่าใช้งานเป็นเมาส์บลูทูธคีย์บอร์ดบลูทูธไปไม่ต้องหาอะไรมาเชื่อมต่อให้ยุ่งยากอ้อแต่ก็มี solution ครับ ทาง HP OmniBook Ultra Flip สิบสี่เนี่ยเขาให้ตัวนี้มาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Hub นะครับ ต่อแปลงจากพอร์ต Thunderbolt หรือว่าพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง มาเพื่อต่อหน้าจอแยกได้ แต่จริงๆ พอร์ตเนี้ยผมว่าเขาน่าจะให้มาเป็นพอร์ตที่มีเป็น Type A พร้อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ มาเลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องซื้อ hub อยู่แล้วนะครับ แทนที่จะให้ตัวจบมาไม่ต้องซื้อเพิ่มไม่ต้องซื้อแยกเสียตังค์เพิ่มเติมอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นของแถมมาครับ ก็ดีกว่าไม่ได้ให้อะไรมา เจ้าตัวนี้มีไว้ก็สะดวกดีเหมือนกัน แต่ถ้าจะสะดวกกว่านี้ก็จะมีสายที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ to ยู เอส บี Type C ที่ไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์แยกแบบนี้ก็มีเหมือนกัน ก็ถ้าเป็นพอร์ต Type C หรือพอร์ต Thunderbolt คุณสามารถเชื่อมต่อได้อย่างหลากหลายแล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับพอเชื่อมต่อก่อนแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแล้วกันเนาะ ถัดมาที่ตัวเครื่องด้านใต้กันมางดีกว่าครับ ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับแผง Air Vent ครับ หรือว่าแผงดูดลมเข้าขนาดใหญ่ใต้ตัวเครื่อง แต่จริงๆก็เจาะช่องไว้สำหรับแค่ดูดลมเข้าตรงพัดลมเท่านั้นนะครับ ส่วนลำโพงเนี่ยอยู่บริเวณนี้ครับ มันเป็นลำโพง Poly Studio ดี ที เอส X Ultra Quad Speaker โอ้โห ชื่ออลังการงานสร้างนะครับ ลำโพงจัดเต็มถึง สี่ ดอก ผมบอกเลยว่าเสียงเนี่ยผู้ดีชัดๆ character เสียงดูดีรายละเอียดมาชัดเจนเบสแน่นตึบนะครับ เป็น notebook แบบ Ultra Thin Design ที่เสียงดีกว่า gaming notebook หลายตัวเลยต้องบอกไว้แบบนี้นะฮะ สู้ลำโพงบลูทูธแบบตัวเล็กๆได้เลยนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อไปเรามาแกะตัวเครื่องดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันครับ เมื่อเราแกะตัวเครื่องออกมานะครับ โอ้โห แกะง่ายมากเลยน็อตสี่ตัวงัดแป๊บเดียวหลุดแล้วนะครับ ฝาหลังก็อลูมิเนียมทั้งแผ่นบางๆนะครับ มีรูแค่ตรงนี้ สอง จุดเท่านั้นสำหรับตัวเครื่องภายในนะครับก็จะมาพร้อมกับพัดลมคู่ในการระบายความร้อนนะ พร้อมกับ heat pipe หนึ่งท่อครับ มี plate คลุมทั้งหมดตัว ซี พี ยู ภาคจ่ายไฟแรมอะไรต่างๆ เพื่อในการระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ตัวพัดลมนะครับเป่าลมออกทางด้านหลังของตัวเครื่อง โดยจะมีheatsink บางๆ อยู่ สอง ชุด เฮ้ยบางขนาดนี้จะจัดการความร้อนได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปดูในการทดสอบนะครับ ซึ่งตัว RAM นะครับจะอยู่ในตัว ซี พี ยู นะเขาเรียกว่า RAM on Package นะครับ ไม่สามารถอัปเกรดเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ ความเร็วบัสแรมอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ส่วน เอส เอส ดี นะครับอยู่บริเวณนี้เป็น เอส เอส ดี ที่มี Heatsink คลุมมาให้ไม่มีสล็อตอัปเกรดเพิ่มเติม อยากจะใส่เพิ่มต้องถอดของเดิมออกก่อนนะ ส่วนตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับอยู่ตรงนี้เลย ตัวนี้มาตรฐานใหม่ล่าสุดเป็นชิป Intel ครับรองรับ Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth ห้าจุดสี่ เรียบร้อยแล้ว ส่วนแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เต็มตัวเครื่องนะครับ ขนาด หกสิบสี่ วัตต์ต่อชั่วโมงนะ ก็ถือว่าขนาดเพียงพอกับการใช้งานให้สามารถอยู่ได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง ในการ Standby Mode นะครับ และในส่วนของการใช้งานทั่วไปก็ได้ตั้งแต่ เก้า ถึง สิบหก ชั่วโมง ซึ่งก็แล้วแต่รูปแบบการใช้งานของแต่ละคนนะ และในส่วนดอกลำโพงครับ สี่ ดอกบริเวณด้านข้าง สอง ดอกอยู่บริเวณนี้ และขอบด้านล่างอีก สอง ดอกนะครับ และสังเกตดูเนี่ยรอบๆตัวเครื่องเขาจะมีการฝังแม่เหล็กนีโอไดเมียมอยู่รอบๆเลยนะครับทำให้มันมีแรงดึงดูดกันดูดปากกาได้ ดูดฝาให้ติดแน่น ตัวเครื่องมีความแน่นหนาดูแบบปิดได้มั่นคงมากขึ้นนะครับ ถือว่าการออกแบบภายในดีเลยทีเดียว มีการคุมแผ่นพลาสติกมารอบๆ เพื่อป้องกันการลัดวงจร แล้วก็ป้องกันฝุ่นเข้าไปในแผงวงจรด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าออกแบบมาดีงานดีไซน์โอเคเลยครับ ดูภายในกันแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูเรื่องการทดสอบกันดีกว่าครับ ไปชมกันเลย
ส่วนที่สำคัญเลยคือเรื่องซอฟต์แวร์ Utility ของทาง เอช พี ครับ คืออื้อหือนี่ไม่รู้จะเยอะไปไหนเนี่ย มีทั้ง เอช พี เอ ไอ Companion เอช พี Smart เอช พี พี ซี Hardware Diagnostic Windows นะฮะ Omen Gaming Hub My เอช พี Poly Camera Pro เอาหลักๆเลยผมพูดถึงเรื่องอ่า Poly Camera Pro แล้วกันเนาะ เจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ เป็นซอฟต์แวร์กล้องที่ดีมากตัวหนึ่งเลยในการปรับแต่ง scene ของกล้องนะครับ ในการนำเสนอ Presentation ทำ Live Streaming หรือว่า Video Conference ต่างๆนะครับ จะเบลอพื้นหลังก็สามารถปรับได้ค่อนข้างละเอียด และตัวกล้องครับสามารถเลือกปรับเป็น สอง เค สิบหกต่อเก้า คิว เอช ดี ได้นะครับ นี่เป็นไงคุณภาพ สอง เค คมไส้ขาดบาดคอหลุดเลยนะฮะ แล้วก็ยังปรับได้นี่เห็นไหม ปรับโหมดเบลอพื้นหลังต่างๆ นานาได้ โดยใช้ เอ ไอ หรือว่าเบลอเป็น green screen เอาไปทำงานด้านอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ปรับแสงเพิ่มเติมหน้าสีสดจัดไปนี่เพิ่ม saturation ได้ หรือจะปรับเป็นขาวดำนะ แต่โหมดขาวดำก็อาจจะไม่เหมาะนะครับเดี๋ยวนึกว่างานศพนะ นี่ก็เลือกปรับตามความเหมาะสม แล้วก็ set scene set ฉากเซตตามความเหมาะสมมีชื่อเอ้ยยังกับแบบอ่าเอาไว้โชว์ตอนพูดกับ video conference สำหรับผู้บริหารอะไรพวกนี้นะครับ ดูเป็น professional ขึ้นเยอะเลย จะซูมเข้าซูมออก auto framing ติดตามรูปหน้าเห็นไหมจะโยกซ้ายโยกขวาพวกตามหมดได้ทั้งแถบเลยเนี่ยถือว่าใช้ดีแล้วก็ซอฟต์แวร์ค่อนข้าง smooth ด้วยนะครับ แล้วก็ดูนะเรื่องการใช้งาน เอ็น พี ยู นะครับ ตรงส่วนเรื่องการ video conference เบลอพื้นหลัง แล้วก็ปรับ Auto Framing พวกนี้มันใช้ เอ็น พี ยู โดยตรงเลยนะ นี่เห็นไหมตัว เอ็น พี ยู เนี่ยทำงานอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ทำงานเบาๆที่ประมาณ ยี่สิ
สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฟีเจอร์กล้องเทพๆแบบนี้นะครับ มีในเฉพาะ notebook HP เท่านั้นบอกเลยว่าทำถึงมาก และอีกซอฟต์แวร์หนึ่งนะครับ คือ MyHP ครับ อันนี้ใช้บ่อยเลยนะ หลักๆแล้วนะครับ ก็ใช้ในการปรับโหมดการทำงานของตัวเครื่องเลย ให้เลือกโหมดได้ตามความเหมาะสม ถ้าแนะนำก็เป็น Smart Sense นะครับ ในการใช้งาน เอ ไอ ปรับการทำงานของ Windows ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราณเวลานั้น รวมไปถึงปรับตั้งค่าปากกา ปรับโหมดต่างๆของปุ่มตรงสองปุ่มนี้ได้นะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือตรง Touchpad เนี่ยที่ผมชอบเลยคือมันสามารถปรับได้ Enable Gesture Control นะครับ ตรงนี้คุณสามารถแตะที่ขอบ Touchpad นะครับในการปรับเพิ่มลดแสงหน้าจอได้ ไอตัว Haptic Touchpad เนี่ยมันจะตอบสนองแบบเด้งขึ้นเด้งลงรัวๆนะครับ เหมือนกับว่าเรากลิ้งลูกกลิ้งยังไงประมาณนั้นเลยนะ บอกเลยว่าการปรับเพิ่มลดแสงหน้าจอเนี่ยทำได้สะดวกมาก แล้วก็การตอบสนอง Touchpad ทำให้รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ
มาดูสเปคเครื่องครับจาก ซี พี ยู Z ซี พี ยู เป็น Intel Core Ultra สองสองหก วี นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Intel Arc Graphics หนึ่งสามศูนย์ วี เพราะว่า V ลงท้ายเนี่ยมาพร้อมกับ Intel Arc นะครับ แรงกว่า Iris เอ็กซ์ อี แน่นอน ส่วน Core นะครับมาพร้อมกับ สี่ P Core บวกกับ สี่ Low Power Core รวมกันเป็นทั้งหมด แปด thread หรือก็คือเป็น core ล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีการแบ่ง thread เลย ส่วนความเร็วนะครับสูงสุดที่ สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ตามสเปคที่ระบุไว้ Max ที ดี พี สูงสุดที่ สิบเจ็ด วัตต์นะครับ กินไฟต่ำสุดอยู่ที่ แปด วัตต์ ส่วน RAM ครับให้มา สิบหก กิกเป็นแบบ RAM on Package ครับ หรือว่าเป็น RAM ที่มากับตัว ซี พี ยู เลย แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ชิป RAM Samsung ครับ ข้อดีของ RAM ตัวนี้คือมีบัส RAM สูงสุดอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เลยนะครับสำหรับ RAM ตัวนี้ถือว่าแรงมากและยังประหยัดพลังงานด้วยนะครับ ส่วนความเร็ว ซี พี ยู ครับ Single Core วิ่งอยู่ที่ เจ็ดร้อยสอง Multi Core วิ่งอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เมื่อเทียบกับ ไอ เจ็ด Gen สิบ ที่เป็น ซี พี ยู บนเดสก์ท็อปและกินไฟเยอะกว่าเนี่ย ตัวนี้ถือว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่กินไฟน้อยกว่ามากๆเลยทีเดียวครับสำหรับการทดสอบ ซี พี ยู กับโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ สังเกตดูว่าอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างต่ำมากเลยนะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ แต่อุณหภูมิสูงสุดที่ตัวเครื่องทำได้อยู่ที่ แปดสิบหก แต่ใช้งานจริงๆเนี่ยความเร็วมันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับความเร็ว P core ส่วน แอล พี core วิ่งอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียว เรื่องความร้อนอุณหภูมิเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็การกินไฟโดยรวมทั้ง system เนี่ยกินอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง วัตต์ กับตัว ซี พี ยู กินไฟที่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ ถือว่ากินไฟน้อยมากเลยทีเดียว และสามารถทำคะแนนรวมได้ที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนกับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ ซี พี ยู ตัวนี้ถือว่าประหยัดไฟมากถัดมาครับที่การทดสอบกับ สาม ดี Mark Fire Strike ครับทำคะแนนรวมได้ที่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ คะแนน ความแรงระดับนี้นะครับ เทียบได้กับการ์ดจอประมาณน้องๆ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ แรงกว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti อยู่นิดหนึ่ง ถือว่าความแรงเนี่ยใช้ได้เลย ไม่ต้องง้อการ์ดจอแยกนะครับ ส่วน สาม ดี Mark Time Spy Extreme ครับทำคะแนนรวมได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย
ร้อยสามสิบสี่ คะแนน ตรงนี้ทดสอบเป็น สี่ เค นะครับ แต่หลักๆ เรามาดูที่ ซี พี ยู ดีกว่า ซี พี ยู ขณะทำการทดสอบเนี่ยมีการ throttle นะครับ ความเร็วลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ในการทำงาน ไม่ได้แบบว่าวิ่งเต็มที่ สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ตลอดเวลา แต่ก็มีความร้อนที่ต่ำครับ ซี พี ยู ทำงานอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ เห็นได้ชัดเลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้ครับไม่ถนัดด้านการทำงาน render เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาที่ความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าวิ่งอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนั่นเอง ถัดมาครับกับเกม Valorant ครับ เกมนี้ผมปรับภาพกราฟิกไปที่ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus และคุณภาพกราฟิกต่างๆนะครับ ปรับเป็นต่ำสุดหมดเลยตามนี้เน้น frame rate ไหลๆนะครับ ซึ่ง Valorant บอกเลยว่าต้องการ frame rate ที่ลื่นไหลนะครับ นี่เป็นไง ไหลพอปะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม โอ้ยเล่นเกมสบายครับ ใช้พลังงานไปที่ประมาณ สามสิบห้า วัตต์เท่านั้นนั่นเองนะครับ คือกินไฟน้อยมากเลย ประหยัดไฟขนาดนี้เนี่ยคิดว่าว้าวแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมลองปิดอะแดปเตอร์ดูนะ ถอดอะแดปเตอร์เลยนะครับ ผมปิดสวิตช์ที่ปลั๊กพ่วงนะ ตรงนี้ครับ ปั๊บ นี่นะฮะ ปิดไปแล้วครับ เป็นไง เฮ้ย frame rate ไม่ drop เฮ้ย แถมเมื่อกี้แวบๆ frame rate พุ่งไป สองร้อย กว่า นี่เป็นไง โอ้โห frame rate มันโคตรสูงเลยเฮ้ยทำไมว่าตัดตัดไฟอะแดปเตอร์ถอดอะแดปเตอร์ออกแล้วเนี่ย frame rate มันสูงจังวะ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ เฟรมอุ้ยสบาย อันนี้อาจจะแล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงเลยนะครับ แต่บอกเลยว่า Valorant ความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus เนี่ย โอ้โห เล่นเกมชิวๆอ่ะ แล้ว ซี พี ยู ทำงานที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กับอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส คือเย็นมาก แล้วเสียงพัดลมคือไม่มีเลย นี่เป็นไง Valorant ถอดอะแดปเตอร์ยังเล่นได้ ทุกวันนี้ครับ เล่นเกมที่ไหนก็เล่นได้ ไปนั่งร้านกาแฟคุณยังเล่น Valorant ได้เลย ไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วย บอกเลยว่า Amazing Jingle Bell มากๆ นะฮะ ถัดมาครับ มาต่อกันที่เกมกินสเปคโหดๆกันบ้างดีกว่า นี้เป็นเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ กราฟิกที่ผมปรับไว้เนี่ย ปรับเป็นความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซล แล้วก็คุณภาพกราฟิกต่างๆ เนี่ย ปรับเป็น Low นะครับ แล้วก็เปิด เอฟ เอส อาร์ พร้อมกับ Frame Gen ที่สามารถทำให้ frame rate มันสูงขึ้นได้ ถ้าเปิดเป็น Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส เนี่ย ตัวนี้จะไม่รองรับ Frame Gen นะครับ แล้วก็ frame rate ที่เข้ามาทำได้ที่ประมาณ โอ้โห ก็ขึ้นลงๆฮะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะครับ ถามว่าหน่วงไหมหน่วง แต่เล่นได้ไหมก็มันก็มันก็พอเล่นได้อะต้องบอกนะครับว่ามันเล่นได้ประมาณไหนเนี่ยก็ประมาณนี้ฮะ frame rate สี่สิบถึงหกสิบ เฟรมครับแกว่งๆขึ้นลง ปัญหาหลักๆเลยคือ RAM สิบหก ครับ เนื่องจาก RAM มันต้องแชร์ให้การ์ดจอด้วย แชร์ให้ตัวเครื่องใช้ด้วยเนี่ย มันก็เลยทำให้ frame rate ค่อนข้าง drop อยู่พอสมควรเลย แต่ประสิทธิภาพตัวเครื่องที่เล่น Cyberpunk ได้ประมาณขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันทำให้สามารถเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แล้วนะครับเพียงแค่ปรับกราฟิกให้เหมาะสม คุณจะเล่น Valo LOL หรือว่าจะเป็น Overwatch เกมที่กินสเปคไม่มากทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ คุณสามารถเล่นได้เลย The Sim Civilization Company of Hero อะไรพวกเนี้ยมันเป็นเกมที่สามารถเล่นได้แล้วก็ไม่กินไฟด้วยนะครับ สังเกตดูว่า ขณะเล่นเกมเนี่ยตัวเครื่องใช้พลังงานไปที่ประมาณ สามสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับถือว่ากินไฟน้อยมาก ถึงแม้ว่าคุณจะต่ออะแดปเตอร์หรือจะไม่ต่ออะแดปเตอร์ก็แล้วแต่นะครับมันก็ไม่ส่งผลกับประสิทธิภาพการทำงานของตัวเครื่องเลย แต่โดยรวมครับคือเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอน แต่ปรับกราฟิกให้มันเหมาะสมด้วยนะครับเอาไว้เล่นเกมฆ่าเวลาเล่นเกมคลายเครียดได้อะไรประมาณนี้ โดยรวมกับเรื่องการใช้งานผมก็ไม่มีอะไรต้องติครับ ประหยัดไฟ ประสิทธิภาพสูง เล่นเกมได้ โอ้โหว่าโร frame rate เป็นร้อยทะลุแบบนั้นก็ใครจะเล่นเกมฆ่าเวลาก็เล่นเกมจริงจังเอาแชมป์อีสปอร์ตไปเลยก็ได้เหมือนกันครับ หรือว่าเรื่องการใช้งานอื่นๆ อย่าง Word Excel PowerPoint ทำงาน Photoshop ตกแต่งภาพ Lightroom อะไรพวกนี้มันทำได้สบายอยู่แล้วครับ แต่ถ้าใครต้องการนำไปใช้งานด้านตัดต่อวิดีโอด้วย ผมแนะนำเป็น notebook ที่มีการ์ดจอแยก หรือว่าใช้ ซี พี ยู รุ่นสูงกว่านี้จะตอบโจทย์กว่า แต่ถามว่า ซี พี ยู เพียวๆ อย่าง Intel Core Ultra ไฟว์ หรือ Ultra เซเว่น ทำได้ไหมทำได้แน่นอนนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือเรื่องซอฟต์แวร์ Utility ครับที่ เอช พี เขาเนี่ย โอ้โห เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น MyHP Omen เอช พี อะไรสารพัด เอช พี เต็มไปหมดเลย ทำไมเขาไม่ทำซอฟต์แวร์เดียวมาแล้วเพิ่ม Database เพิ่มเมนูแยกย่อยเข้าไปแทนที่จะทำในซอฟต์แวร์มันยุ่งยากเยอะแยะจำได้ไม่หมดจำจะเปิดใช้งานทีเสียเวลานะครับ เพราะว่าเราเปิดเครื่องขึ้นมาปั๊บกว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะรัน utility software ได้หมดเนี่ยทำให้ตัวเครื่องมันพร้อมทำงานได้ช้าลงนะครับ และพอเจ้า utility software พวกนี้มันมีจำนวนเยอะ การใช้พลังงานของตัวเครื่องมันก็เยอะขึ้นตามไปด้วย ถึงแม้ว่ามันกินไฟไม่เยอะครับ แต่มันมีหลายตัวไง แล้วมันดึงเปอร์เซ็นต์การทำงานของ ซี พี ยู สังเกตดูว่ามันจะแบบเด้งขึ้นเด้งลงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีลงเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up เนี่ยมันวิ่งอยู่ประมาณนี้จากปกติที่เปิดเครื่องเฉยๆมันจะวิ่งอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้มันกินแบตเตอรี่ไปโดยใช่เหตุ อยากให้ เอช พี ปรับเรื่องการนำซอฟต์แวร์มารวมกันเป็นอันเดียวจะเหมาะกว่านะครับ แล้วก็นอกจากนี้เองเรื่องการเชื่อมต่อด้วยพอร์ต Type C บางทีการดีไซน์แบบนี้ในกรณีที่เสียบกับหัว Type C ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่บางอุปกรณ์เช่นที่ผมมีอย่าง Capture Card เนี่ยหัวโอ้โหหัวใหญ่หัวเข่งมาเลยนะฮะ อันนี้เวลาเสียบเข้าไปแล้วหัวมันติดนะครับมันมันเปิดเครื่องไม่ได้ มันพับจอไม่ได้ ต้องพับจอแบบนี้ถึงจะเสียบเข้านะครับอาอาจจะเสียบไม่เข้าเหมือนกันก็ต้องหาท่ายากมาเสียบกันนิดหนึ่งในบางครั้งบางคราว แต่เรื่องพอร์ตเชื่อมต่อก็อย่างที่ว่ากันคือมันไม่มีตัว ยู เอส บี Type A นะครับ ก็อาจจะยุ่งยากในการต้องหาอะแดปเตอร์หาตัว hub มาต่อเพิ่ม แต่ก็นานาจิตตังครับ บางคนอาจจะสะดวกในการใช้งานกับตัว ยู เอส บี Type C แบบนี้อยู่แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตละกัน ส่วนที่เหลือนะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย ตัวเครื่องเคลอะๆก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดก็ออกได้ง่ายนะ แล้วก็สเปคของเจ้า HP OmniBook Ultra Flip สิบสี่ ตัวนี้นะครับ มีถึง สอง สเปคเลยที่อยู่กับผมนะตอนนี้คือ Intel Core Ultra ไฟว์ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ราคาคุ้มๆ ถูกๆ สเปคดีๆ มี เอ ไอ แต่ถ้าอยากจะแรงแบบจัดหนักจัดเต็มนี่เลยครับ Intel Core Ultra เซเว่น ราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เห็นสเปคแล้วตรงใจเห็นไลฟ์สไตล์แล้วมันใช่อยากได้ปากกา อยากได้หน้าจอ OLED สเปคจัดเต็มแบบนี้นะครับ HP OmniBook Ultra Flip สิบสี่ มีวางจำหน่ายแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้ ทั้งทางหน้าร้าน ไอ ที Store ทั่วประเทศหรือว่าทางออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ดูอยู่นะครับดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย